สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey คลิปนี้เราจะมาทำปีกไก่ทอดซอสปรุงรสนะคะ นี่เราจะใช้ Idea Fry ของ Delonghi ในการทำปีกไก่ซอสปรุงรสนะคะ นี่ทำไม่ยากเลยค่ะ ก็คือแกะไก่ออกมา ไก่ที่ฟ่อนใช้ฟ่อนใช้เป็นปีกไก่กลางนะคะ ที่ผ่าซีกแล้ว เพราะมันจะชิ้นเล็กค่ะทุกวันนี้เนี่ยสตองชอบกินของทอด เราก็เลยมองว่า เอ้ยแล้วอาหารทอดที่มันจะแบบมีพิษมีภัยน้อยที่สุดอะต้องยังไง ก็เลยใช้เจ้าตัวหม้อทอดไร้น้ำมัน เพราะว่าในไก่เนี่ยมันก็จะมีไขมันจากเนื้อไก่ตรงหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ลดการใช้ไขมันนั่นเอง เดี๋ยวขอล้างไก่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะหมักด้วยซอสปรุงรสค่ะ วันนี้ใช้ของภูเขาทอง หมักให้ทั่วปีกไก่นะคะ ถ้าใครอยากให้น้ำซอสเข้าเนื้อ หรือมีกลิ่นเครื่องเทศนะ ใส่สามเกลอก็ได้ แล้วก็หมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ของฟ่อนนะฟ่อนเอาพอ เอาพอให้กลิ่นหอมๆ ให้มีรสชาตินิดๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้สตรองกิน ยังไม่อยากให้เขาแบบติดรสชาติขนาดนั้น ก็เลยหมักทุ่มๆนิดหน่อย แล้วก็จะเอาเข้าหม้อทอดเลยค่ะ ง่ายมากเลยอะ <laughs> หมักแค่ซอส บางทีอาหารของลูกอะค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องปรุงแต่งเยอะ เพราะเราอยากให้เขาไม่ติดรสชาติมาก แต่ก็ให้พอมีกลิ่นหอมๆ เป็นรสธรรมชาติจากวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ก็ทำแบบง่ายๆ สไตล์แม่บ้านนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนถาด ขี้เกียจล้างจาน <laughs> ง่ายสุดๆ เนี่ยพอราดๆเสร็จปุ๊บอะฟ่อนก็เอามาเรียงเลย เรียงนะคะ ฟ่อนจะเอาหนังเนี่ยแนบไว้ข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างคือหม้อทอดของฟ่อนนะคะ มีฮีเตอร์ด้านล่างด้วย ฟ่อนคาดหวังให้มันจี่ไปในตัว แล้วก็ถ้าใครหม้อทอดไฟฟ้าของตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเทฟลอนแบบของฟ่อนนะคะ แนะนำใช้ฟอยล์ก่อนเนาะ ใช้ฟอยล์รองไก่จะได้ไม่ติด แล้วก็จะได้ล้างทำความสะอาดง่าย แต่ถ้าเป็นแบบเทฟลอนแบบฟ่อนเนี่ยบอกเลยว่าสบาย <laughs> ขนาดทำมาการองยังไม่ติดเลยอะ <laughs> ไปดูคลิปมาการองกันได้นะ ภูมิใจมาก รู้สึกพลาดเลยที่แบบใจร้อนใส่ในเตาอบด้วย ถ้าถ้าใจเย็นอบแต่ใน Air Fryer นะ ต้องได้มาการองที่สวยมากกว่านี้แน่ๆ เอ้นี่คลิปอะไรเนี่ย คลิปไก่ทอดเนาะ คือไม่อยากใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะอย่างที่บอกเนาะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เอาเข้าหม้อทอดเลย เอาเข้าหม้อทอด ชึบ เป็นหมวดของเราเอาหมวดเนื้อไก่นะคะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นความร้อนเป็นสามขีด เวลา สามสิบ นาที เราก็เชื่อมันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเรายังใหม่กับเครื่องนี้อยู่ แต่ข้อดีของมันมากๆเลยอ่ะ คือเราสามารถส่องดูตรงพื้นที่นี้ได้ ถ้าไก่เราดูสุก ดูมีสีสันปุ๊บเนี่ย เราก็กดหยุดหรือว่ากดเพิ่มลดความร้อนได้ด้วยค่ะ ไปเลยนะคะ ง่ายมาก ระหว่างนี้ก็ไปทำงานบ้าน ไปเล่นกับลูก เก็บครัวได้เลย ปล่อยทิ้งไว้ สบายๆ
A few minutes later.
ทุกคนค่ะ นี่เครื่องทำงานอยู่นะคะ เครื่องรุ่นนี้ของ ดีลองกี้ เนี่ยเขาบอกว่ามันมี Cool Touch ก็คือจับแบบเครื่องไม่ร้อน เฮ้ย ไม่ร้อนจริงๆ ใช้ได้ อุ๊ย แม่โดนปุ่ม มันเกิดอะไรขึ้นอะเวลามันเพิ่มหรือเปล่า โอ้ใช่เวลาเพิ่มแน่เลย เมื่อกี้มันเด้งกลับไปยี่สิบเก้า <laughs> ขอโทษค่ะ อ่านี่นะคะ ก็เนี่ยจับเครื่องได้ ไม่ร้อน อุ้ย work อะ แล้วไก่ของเราก็หน้าตาดีนะคะ คือในอันเนี้ยค่ะ อัตโนมัติมันตั้งไว้ที่ สามสิบ นาที แต่ส่วนตัวฟ่อนอะฟ่อนกะว่าฟ่อนจะทำสัก สิบ นาทีก่อนแล้วจะกลับด้านไก่ แต่ก็ vary ค่ะ เดี๋ยวลองส่องดูว่ามันเป็นยังไงโหแต่กลิ่นแบบรู้สึกทำอาหารเก่งขึ้นมาทันทีเลยอะ <laughs> ผ่านไป หก นาทีนะคะ เมื่อกี้ฟ่อนแอบลดความร้อนลงเป็น สอง ขีดนะ แต่ฟ่อนว่ามันมันแบบฟู่มากเลย ก็เลยคิดว่าอยากเปิดดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ ขอดูหน้าตาเขานิดนึงว่าเขาได้หรือยัง อ๋อ ยังได้ต่อค่ะ ยังไปต่อได้ มันฟู่หลอกเรา เรากลัวว่ามันจะไหม้นะ เราก็ไปต่อ ปิด แล้วก็ไปต่อเลย เวลาจะหยุดนะคะ ก็กดตรงปุ่มเนี้ย มันก็กดหยุด มันก็จะหยุดทำงาน แล้วเราก็ไปต่อได้ค่ะ นี่นะคะ เครื่องก็ทำงานมาแล้ว สิบ นาทีนะคะ วันจะ stop แล้วก็เปิดดูค่ะ โอ้ย คือมันละอุแบบ แล้วก็น้ำมันจากไก่เนี่ยออกมาเองเลยนะ เราไม่ต้องใช้ แล้วก็จะพลิกนิดนึงค่ะ เพื่อให้ทั้งสองด้านน่ะได้นาบกับเทฟลอน ถ้าใครอยากให้เข้าเนื้อก็อย่างที่ฟ่อนบอกนะคะ หมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง ถ้าอยากให้มีกลิ่นสมุนไพรก็ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยสามเกลือค่ะ แล้วก็คลุกผสมเข้าไป ฟ่อนใช้ปีกกลางผ่าซี่นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดต่ออีก สิบ นาทีก่อน แล้วถ้ามันได้แล้วก็จะเอาขึ้นเลย แต่ถ้ามันยังไม่ได้ก็อาจจะพลิกเอาด้านหนังลงไปอีกทีนึงเพื่อให้มันแบบกรอบ แล้วเราก็ปิดฝาและกดทำงานต่อ ง่ายมากเลย นี่นะคะผ่านมาแล้วอีก สิบเอ็ด นาทีเนาะ นี่เป็นเลขเก้า เดี๋ยวจะหยุดดูนะคะ ฟ่อนว่าได้แล้ว ไม่อยากเซตหอมมาก ทำง่ายสุดๆ ดูค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อ น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ ไก่ทอดด้วยหม้อ Ideal Fry ของ Delonghi ค่ะ เนี่ย ออกมาแบบ ดูดี ไร้น้ำมัน การที่เราใช้ปีกกลางแบบเล็กๆ ปีกกลางผ่าซี่เนี่ยค่ะ มันก็ทำให้แบบเวลาลูกแทะเขาแทะง่าย สุกง่าย ใช้เวลาน้อยนะคะ นี่ถ้าไม่บอกนะ คิดว่าสั่งมาจากข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวต้องเรียกพ่อสโตนกับลูกสตองมากิน โหทำง่ายมากเลย ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ กลับหน่อยสักครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้สีทั้งสองด้านเสมอกัน คือฟ่อนเดาว่าถ้าไม่กลับเนี่ย มันน่าจะมีด้านหนึ่งที่คล้ำแล้วด้านหนึ่งที่ที่สีอ่อน นี่ดูน้ำมันที่ออกมา เนี่ยคือไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ นี่คือน้ำมันจากหนังไก่ล้วนๆ การทอดด้วยหม้อทอดไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้น้ำมันที่มันเคยอยู่ในนี้ออกมาด้วย แล้วก็ทำให้กรอบด้วยค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าอยากให้แม่ฟ่อนทำอาหารเมนูอะไรหรือทำขนมอะไร ก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่ฟ่อนด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามโตไปด้วยกัน Family Journey Cooking Together นะคะ สวัสดีค่ะ จะชิมแล้วนะ
ใกล้มา
ติดสนใจไม่ติด
เห็นแล้วพี่มีเสียงมาแล้วน่ะน่ะขึ้นนั่งก่อนเลย หยิบ
ตองแม่ฟ่อนทำมาให้กินครับไก่ นี่ ไก่น่ากินไหมลองกินดูครับ รสชาติเป็นยังไงนะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นสิ
นั่งกินดีๆกินไม่พูดเลยนะ กินไม่พูดไม่จานะครับ เอา what about chicken?
ไม่ work อะ
What about chicken? ไก่เป็นไงครับ
เป็นแบบแต่วันนี้คือได้ air fryer มา
อืมรสชาติ
รสชาติเป็นไง
ออกมาแบบ
รสชาติเปรี้ยวเหมือนกัน
ไก่ก็เปรี้ยวเหรอ คุณแม่ทำไงเนี่ยสตองบอกไก่เปรี้ยว
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ล่า อ้าว ซัดไก่ต่อ